ทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ 21 หลัก 3R 8C 2LS
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ กลุ่มของดิฉันนะคะ จะนำเสนอทักษะในศตวรรษที่ 11 นะคะ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะ ว่าเรานะคะได้เข้าสู่ยุคดิจิทัลกันแล้วนะคะ การเรียนการสอนแบบห้องเรียนยุคเก่าจึงไม่เพียงพอนะคะ ที่จะเสริมสร้างทักษะความรู้ความสามารถให้เด็กยุคนี้นำไปใช้ประกอบอาชีพในอนาคตได้ จึงได้มีการสำรวจและก็วิเคราะห์ความต้องการของตลาดแรงงานนะคะ รวมทั้งแนวโน้มของเทคโนโลยี องค์กรใหญ่ ๆ ทั่วโลกนะคะ แล้วก็สรุปเป็นทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ 11 ซึ่งเป็นทักษะที่เด็กยุคนี้นะคะ ต้องมีโดยประกอบไปด้วยหลัก 3R 8C ดังนี้ค่ะ ก็ถ้าอยากรู้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ไปชมกันได้เลยค่ะ
3R Reading อ่านออก สำหรับทักษะการอ่าน หมายถึงทักษะในการสื่อสาร ที่จะใช้การผสมผสานของตัวอักษร โดยผ่านการไตร่ตรอง แล้วเก็บเป็นความรู้แห่งตน หรือความคล่องตัวในการใช้กระบวนการอ่าน 2. Writing เขียนได้ การเขียนเป็นวิธีการสื่อความหมายที่เป็นผลผลิตของกระบวนการคิด การฟัง การอ่าน จากความรู้ของผู้ส่งสารแสดงออกมาทางลายลักษณ์อักษร 3. Arithmetic การคิดเลขเป็น ทักษะในการทำความเข้าใจ และคิดคำนวณข้อมูลต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง ตัวอย่างของการดำเนินชีวิตที่ได้ประยุกต์ใช้ทักษะในศตวรรษที่ 21 คือ ทั้ง 3 ทักษะใน 3R เป็นทักษะพื้นฐานที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน อ่านออกและเขียนได้ เป็นทักษะในการสื่อสาร เราควรที่จะศึกษาความรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับภาษาต่างๆ เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาฝรั่งเศส เพื่อที่จะสื่อสารกับชาวต่างชาติได้ การคิดเลขเป็น เช่น การค้าขาย การทอนเงินค่ะ
ในส่วนของ 8C นะคะ คือทักษะทางด้านอารมณ์ ได้แก่ C ที่ 1 นะคะ คือ Critical Thinking and Problem Solving ค่ะ คือทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และการแก้ปัญหาได้ค่ะ ก็คือในการจัดการเรียนการสอนนั้นนะคะ จะจัดให้นักเรียนได้นำเอากระบวนการคิด การคิดวิเคราะห์ ได้นำเอาไปใช้ในการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ดังคำกล่าวของศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พานิชนะคะ ที่ว่าเราจะต้องจัดการเรียนการสอนให้เป็นในรูปแบบของ Project Based Learning นะคะ ก็คือการใช้โครงงานในการจัดการเรียนการสอนค่ะ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้ทำงานเป็นทีมและเกิดกระบวนการคิดวิเคราะห์ เกิดการแก้ไขปัญหาด้วยตนเองได้ค่ะ และในการนำเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของดิฉันนะคะ ก็คือการคิดวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารที่ได้รับในแหล่งข่าวต่างๆ ในโลกออนไลน์นะคะ ว่าเป็นข้อมูลที่เป็นจริงหรือไม่ ได้รับความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะคะ จากแหล่งข้อมูลนั้นๆค่ะ ก่อนที่จะนำเอาข้อมูลนั้นแชร์ออกสู่สาธารณะนะคะ และในการแก้ไขปัญหานั้นก็จะใช้ในการแก้ไขปัญหา เมื่อได้รับการทำงานเป็นทีมหรือได้รับมอบหมายงานในกระบวนการกลุ่มค่ะ และในเมื่อในกลุ่มของเรานะคะ เกิดปัญหาก็จะใช้ทักษะการแก้ไขปัญหา ในการ ทำงานในแต่ละครั้งค่ะ
C ที่ 2 Creativity and Innovation ทักษะการสร้างสรรค์และนวัตกรรม คือความสามารถในการใช้กระบวนการทางความคิดสร้างสรรค์ โดยใช้จินตนาการและการถ่ายทอดทางอารมณ์ ความรู้สึก สร้างให้เกิดเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ หรือนวัตกรรมใหม่ๆ ขึ้นที่มีความเอกลักษณ์ของตนเองค่ะ และในการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือในเรื่องของการทำงานและการผลิตสื่อการสอนในอนาคตค่ะ จะต้องมีความกล้าคิดแล้วก็กล้าลงมือทำสิ่งที่แปลกใหม่ค่ะ เพื่อให้งานได้ออกมาดีที่สุด แล้วก็ในส่วนของการผลิตสื่อการสอนนะคะ จะต้องคำนึงว่าผลิตอย่างไรเพื่อให้ผู้เรียนนะคะ เกิดความสนใจในสื่อ และก็ได้รับการเรียนรู้จากสื่อได้มากที่สุดค่ะ
C ที่ 3 นะคะ Collaboration Teamwork and Leadership ค่ะ หรือทักษะความร่วมมือการทำงานเป็นทีมและภาวะผู้นำค่ะ ทักษะนี้นะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานเพียงคนเดียว เรามีกระบวนการกลุ่มเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ และก็จำเป็นที่จะต้องมีหัวหน้าทีมหรือผู้นำในการประสานงาน แล้วก็พอมีหัวหน้าทีมแล้ว ก็จำเป็นจะต้องมีผู้ตามในการเสนอแนวคิด ความรู้รวมไปถึงทัศนคติ เพื่อมาแลกเปลี่ยนกันภายในกลุ่ม เพื่อจะให้งานชิ้นนี้นะคะบรรลุไปตามจุดประสงค์หรือเป้าหมายของเรานั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ สมมติว่าจรวดหนึ่งจรวดใช่ไหมคะ ขาด เครื่องจักรไปเพียงหนึ่งอัน มันก็ไม่สามารถที่จะบินขึ้นไปได้ เปรียบเสมือนงานชิ้นนี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราขาดบุคคลใดบุคคลหนึ่งไป ไม่มีผู้ตัดต่อ ไม่มีผู้นำในการประสานงาน เราก็จะไม่ได้งานชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ ถ้างานชิ้นนี้บรรลุไปตามเป้าหมายก็คือเป็นกระบวนการกลุ่มอย่างชัดเจนค่ะ
ค่ะสำหรับ C ที่ 4 นะคะ ทักษะด้านการสื่อสารและการรู้เท่าทันสื่อ Communication Information and Media Literacy สำหรับการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ได้แก่ด้านการสื่อสาร ตัวอย่างเช่น ในการที่จะสื่อความหมายใด ๆ ออกไป จะต้องสร้างความถูกต้องและความชัดเจนในการสื่อความหมาย ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการเขียน หรือการใช้ทักษะอื่น ๆ ในทางอวัจนภาษาในรูปแบบต่างๆ ส่วนในด้านการฟังนะคะ เราต้องมีประสิทธิภาพในด้านการฟัง มีทักษะในการฟังคิดและสรุปออกมา เป็นความรู้หรือทัศนคติต่างๆ ส่วนในด้านการสื่อสารสนเทศนะคะ ต้องเข้าถึงสารสนเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้อย่างมีวิจารณญาณ และใช้อย่างสร้างสรรค์ และประยุกต์ใช้สารสารสนเทศ ตามกรอบแห่งคุณธรรมจริยธรรม ส่วนในการรู้เท่าทันสื่อนะคะ เมื่อได้รับสื่อใดมา ควรวิเคราะห์สื่ออย่างมีวิจารณญาณ ไม่ว่าจะ ว่าสื่อนั้นนะคะ มีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด และเข้าใจถึงการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ ใช้สื่ออย่างเหมาะสมตามประเภทของสื่อนั้นๆ ค่ะ
C ที่ 5 Cross Cultural Understanding ทักษะด้านความเข้าใจความแตกต่างของวัฒนธรรมตามกระบวนทัศน์ กลุ่มคนจะมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ และมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม การเข้าใจความแตกต่างทางกระบวนทัศน์และวัฒนธรรม จะทำให้เห็นคุณค่าในการอยู่ร่วมกัน ยอมรับวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของแต่ละสังคม ซึ่งจะช่วยเชื่อมโยงบูรณาการกับทักษะอื่น ๆ ได้อย่างลงตัว การเปิดโอกาสให้ตนเองได้มีประสบการณ์การเรียนรู้กับวัฒนธรรมใหม่ ๆ โดยปฏิสัมพันธ์กับบุคคลและสิ่งแวดล้อมจริง จะช่วยให้เปิดกว้างในการเรียนรู้ ช่วยให้เกิดการเรียนรู้อย่างลึกซึ้ง และความสัมพันธ์ ทั้งด้านภาษา อาหาร ความเป็นอยู่ และศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น คนในสังคมได้ค้นพบความสนใจของตนเอง และมีทางเลือกในการแสวงหาสิ่งใหม่ ๆ อีกด้วยค่ะ
ส่วนทักษะที่ 6 นะคะ ก็คือ Computing and ICT Literacy เป็นทักษะการใช้คอมพิวเตอร์และการรู้เท่าทันเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ เยาวชนของเรามีความรู้ความสามารถด้านคอมพิวเตอร์ สื่อแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ เป็นอย่างมาก หรือว่าเรียกกันว่า Native Digital นะคะ ส่วนคนรุ่นเก่าหรือว่าผู้สูงอายุก็เปรียบเสมือน Immigrant Digital ซึ่งจะต้องไม่อายที่จะต้องเรียนรู้แม้ว่าจะเป็นผู้สูงอายุก็ตาม เพื่อที่จะได้รับรู้เท่าทันข่าวสารบ้านเมืองนะคะ ในฐานะที่เป็นอาชีพครูก็จะต้องสามารถรู้ว่าสื่อแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆนำมาใช้ทำประโยชน์อะไรได้บ้าง สามารถออกแบบสื่อการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับยุคปัจจุบัน และสามารถทำอย่างสนุกสนานเพื่อให้นักเรียนได้ตื่นตัวอย่างตลอดเวลา เรานะคะจะต้องใช้เทคโนโลยีต่างๆนำมาสอนให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ
C ที่ 7 นะครับ Career and Learning Self-Reliance ทักษะอาชีพและการเรียนรู้ การดำรงชีวิตและการทำงานในยุคปัจจุบันให้ประสบความสำเร็จนั้น จะต้องมีความยืดหยุ่นและการปรับตัว รวมถึงการริเริ่มสร้างสรรค์และเป็นตัวของตนเอง ซึ่งในฐานะที่เราเรียนครูนะครับ จะต้องมีทักษะด้านการจัดการเรียนการสอนหมั่นศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ นอกจากความรู้ในสาขาวิชาที่สอนแล้ว เราจะต้องศึกษาเรื่องในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นข่าวสาร เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในบ้านเมือง รวมถึงการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ทั้งในด้านเทคโนโลยี ด้านบุคลิกภาพ หรือด้านการบริหารจัดการเวลาครับ
C ที่ 8 นะครับ compassion มีความเมตตากรุณา มีคุณธรรม และมีระเบียบวินัย ซึ่งเป็นคุณลักษณะพื้นฐานสำคัญของทักษะขั้นต้นทั้งหมด และเป็นคุณลักษณะที่เด็กไทยจำเป็นต้องมี คือ มีความดีงามที่ถูกปลูกฝังขึ้นในจิตใจ จนเกิดจิตสำนึกที่ดี มีจิตอันแผ่ไมตรีและคิดทำประโยชน์แก่มนุษย์สัตว์ทั่วหน้า สามารถควบคุมตนเองให้ประพฤติปฏิบัติตนได้ตามแบบแผนกฎเกณฑ์และข้อบังคับของสังคม สำหรับการนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันคือ เราต้องมีความจริงใจไม่เห็นแก่เพียงตนเองหรือเรื่องของตนเอง เห็นอกเห็นใจเห็นคุณค่าเพื่อนมนุษย์ มีความซื่อสัตย์ประพฤติตรง ทั้งต่อหน้าที่ต่อวิชาชีพตรงต่อเวลา ยึดมั่นในระเบียบแบบแผนและข้อบังคับข้อปฏิบัติ มีทั้งวินัยในตนเองและวินัยต่อสังคมครับ
ครับ ต่อไปก็คือ 2LS 2LS ตัวที่ 1 นะครับ ก็คือ learning skill learning skill หรือว่าทักษะการเรียนรู้นั่นเอง ทักษะการเรียนรู้คือกระบวนการที่เกิดจากการเรียนรู้จนมีความเชี่ยวชาญจนเป็นทักษะนั่นเอง อาจจะเกิดจากการเรียนรู้ในห้องเรียน การเรียนรู้นอกห้องเรียน หรือแม้แต่การเรียนรู้จากมวลประสบการณ์ของตัวเอง หรือการเรียนรู้จากสังคม ชุมชน ตลอดถึงการเรียนรู้จากบริบทการเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรม หรือบริบทของการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นทักษะการเรียนรู้ทั้งนั้น ซึ่งปัจจัยสำคัญ ของการเรียนรู้นั้นก็คือการ Open Mind หรือว่าการเปิดใจนั่นเอง ซึ่งการเปิดใจนั้นจะทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้ และสามารถที่จะรับเอาองค์ความรู้ได้อย่างเต็มที่และเต็มความสามารถ ซึ่งการเรียนรู้นั้นไม่จำกัดเวลา ไม่จำกัดสถานที่ สามารถที่จะเรียนรู้ได้ตลอดเวลา ก็คือสามารถที่จะเรียนรู้ได้ตลอดเวลา เรียนรู้ได้ทุกที่ เรียนรู้อยู่ได้ตลอด นั่นคือทักษะการเรียนรู้ ต่อไปนะครับ 2LS ตัวที่ 2 ก็คือ leadership leadership คือภาวะความเป็นผู้นำ คือการที่บุคคลกล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะพูด กล้าที่จะ ไปเป็นผู้นำของชุมชน สังคม หรือว่าการเข้าไปมีส่วนร่วมในห้องเรียน ในโรงเรียน หรือว่าในชุมชนของตัวเองนั่นเอง ซึ่งภาวะความเป็นผู้นำนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะอะไร เพราะว่า จะได้รู้สึกว่าการเข้าไปมีส่วนร่วมในโรงเรียน หรือว่าในชุมชนนั้น ทำให้เราได้เกิดกระบวนการถ่ายทอดกระบวนการเรียนรู้ กล้าที่จะแสดงความคิดเห็น กล้าที่จะไปทำกิจกรรมร่วมกันกับผู้อื่น ก็คือการอยู่ร่วมกันในสังคมนั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอแนะนำหลัก 3R 8C ของพวกเรา ก็ทางคณะผู้จัดทำนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ใดนะคะที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ จะนำเอาหลักทักษะความรู้ที่พวกเราได้มอบให้เนี่ยนำไปปรับปรุงและพัฒนาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อให้เท่าทันศตวรรษที่ 11 นี้ค่ะ ก็ทางคณะผู้จัดทำนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ค่ะ